อาคารเทิดเกียรติเจ้าคุณพระ โดยชาวโรงพยาบาลราชพิพัฒน์และประชาชนทั่วไป พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรคุณาธาน เจ้าคณะรองสมเด็จ เจ้าอาวาสวัดสฤสุดาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร นำชาวโรงพยาบาลราชพิพัฒน์และประชาชนทั่วไป พร้อมใจกันตั้งชื่ออาคารใหม่ว่า อาคารพรหมเมตตาประชาร่วมใจ ที่สร้างให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สังกัดกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลราชพิพัฒน์และประชาชน ร่วมใจกันถวายเกียรติ แด่พระพรหมวชิรคุณาธาน โกศลมหาวีโร โดยตั้งชื่ออาคารใหม่ว่า อาคารพรหมเมตตาประชาร่วมใจ เพื่อบริการประชาชนทุกสาขาอาชีพที่ท่านเรียกว่า ลูกหลานพระราชา คำว่าพรหมเมตตา ได้รับแรงบันดาลใจจากนามสกุลเดิม อุ่นพรหม และหลักธรรมพรหมวิหารสี่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งสะท้อนถึงจิตเมตตาของท่านเจ้าคุณพระ ภายในอาคารยังได้อัญเชิญฉายาลักษณ์เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ประดิษฐานไว้ณห้องโถงชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคล